สวัสดีครับ KAMPANAT TON นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน McDonald's นะครับ คลิปนี้นะครับพามาเอ่อรีวิวเมนูหนึ่งของ McDonald's นะครับ ซึ่งเขาก็ collab กับโอวัลตินด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันเลย ได้แล้ว นี่นะครับได้แล้ว ใส่ถ้วยขนาดนี้นะครับ ขอแกะฝาออกแล้ว อืม ดูข้างในก็คือจะเป็น เอ่อ ไอศกรีมของ McDonald's นะครับ ผสมกับ เอ่อ ผงโอวัลติน แล้วก็เหมือนว่าจะมีเป็นแบบ เป็นเกล็ดโอวัลตินด้วยมั้งอะไรประมาณนี้ เกล็ดโกโก้กรุบกรุบกรอบกรอบเดี๋ยวลองชิมดูครับ ไหมอืม อร่อยอะ แบบ คือปกติอะไอติมของ McDonald's เขาก็อร่อยอยู่แล้วอะ แล้วก็ผสมกับ ผสมกับโอวัลติน โอวัลตินที่เราก็เคยกินกันตอนเด็กๆอะเนาะ นี่เขามาผสมกับ อ่า ไอศกรีมของ McDonald's มันเป็นแบบ ก็คือเป็นรสโอวัลตินเลยอะ เหมือนแบบที่มีบูธมาจัดที่โรงเรียนอะ บูธของโอวัลตินอะ หวานๆ จะค่อนข้างหวาน แล้วก็จะมีความแบบกรุบกรอบของเกล็ด จะมองเห็นไหมเอ่ย โฟกัสไหม มันจะเป็นเกล็ด เกล็ดโกโก้ อร่อย คือแบบ เกล็ดโกโก้ คืออยู่ทั่ว ทั่วทั้งไอศครีมนี้ทั่วทุกอนู แบบว่าจัดเต็ม เมนูนี้จะมีถึงวันที่ วันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ ใครที่ดูคลิปนี้ก่อนวันที่ หนึ่ง ธันวาคมก็รีบ ไปหาลองชิมดูที่ร้าน McDonald's ได้นะครับ ต้องลองอะต้องลองอร่อยจริง นี้ราคา ยี่สิบเก้า บาทครับ แล้วก็ เขาไม่ได้มีแค่ไอศครีมผสมกับโอวัลตินนะครับ ก็คือ McFlurry ไม่ได้มีแค่นี้ แต่ว่า เมนูที่ McDonald's collab กับโอวัลตินก็จะมีเป็น เป็นเครื่องดื่มด้วย มี Rocky โอวัลตินเป็นเครื่องดื่มโอวัลตินเย็นที่จะโรยผงโกโก้กรุบกรอบด้านบนนะครับ ราคา สามสิบเก้า บาท แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็น Float Rocky โอวัลตินก็คือเป็นเครื่องดื่มโอวัลตินเย็นเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีท็อปปิ้งเป็นไอศครีมของ McDonald's ด้านบนนะครับ แล้วก็จะโรยผงโกโก้กรุบกรอบอีกทีนึงด้วยครับ ราคา สี่สิบเก้า บาทครับ หมดแล้วเกลี้ยงเลย ใครที่อยากลองชิมเมนูอร่อยๆแบบนี้ที่นานๆที McDonald's จะมีโอกาสมา collab กับโอวัลตินนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เมนูนี้มีถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ คลิปหน้านะครับ จะพาไปรีวิวบ้างอะไรที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์มา ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับ